สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจะมาฝากเพื่อนๆทุกคนกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะพี่พรีม
เรื่อง
เรื่องลมมรสุม ลมมรสุมนะคะ เป็นลมส่วนหนึ่งที่เป็นลมประจำฤดูกาลนะคะ โดยที่จะมีทิศทางการหมุนเวียนที่แน่นอนค่ะ โดยลมมรสุมนะคะจะเกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิพื้นดินและอุณหภูมิภาคพื้นสมุทรค่ะ โดยที่ในฤดูหนาวนะคะ อุณหภูมิภาคพื้นดินจะต่ำมาก และอุณหภูมิภาคพื้นสมุทรจะสูงค่ะทำให้อุณหภูมิภาคพื้นดินนะคะ ก็จะไหลเทมาที่ฝั่งมหาสมุทรจึงทำให้ลมนั้นเกิดการถ่ายเทออกจากภาคพื้นทวีปค่ะ ส่วนในฤดูร้อนนะคะ ภาคพื้นดินจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าภาคพื้นสมุทรค่ะทำให้อุณหภูมิภาคพื้นดินนะคะ จะยกตัวขึ้นแล้วอุณหภูมิภาคพื้นสมุทรจะเทมาฝั่งทวีปค่ะ ใช่ไหมคะพี่พิมพ์
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ประเทศไทยนะคะก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของลมมรสุมสองชนิดนะคะ ก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ แล้วก็ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ โดยมรลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยนะคะ จะพัดปกคลุมประเทศไทยเอ่อระหว่างกลางเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมนะคะ โดยมีแหล่งกำเนิดจากบริเวณความกดอากาศสูง ในซีกโลกใต้บริเวณมหาสมุทรอินเดียค่ะ ซึ่งมรสุมลมมรสุมนี้นะคะ จะนำมวลอากาศชื้นจากมหาสมุทรอินเดียมาสู่ประเทศไทยค่ะ ก็จะทำให้มีเมฆมาก แล้วก็มีฝนตกชุกทั่วไปนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามบริเวณชายฝั่งทะเลค่ะ แล้วก็เทือกเขาด้านรับลมนะคะ ก็จะมีฝนตกชุกมากกว่าบริเวณ ค่ะ หลังจากหมดอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ไปแล้วนะคะ ประมาณกลางเดือนตุลาคมค่ะ จะมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เข้ามาปกคลุมประเทศไทยค่ะ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ลมมรสุมนี้นะคะ มีแหล่งกำเนิดมาจากบริเวณความกดอากาศสูง บนซีกโลกเหนือนะคะ แถบประเทศมองโกเลียและจีนค่ะ จึงพัดพาเอามวลอากาศเย็นนะคะ และก็แห้งแล้งจากแหล่งกำเนิดเข้ามาค่ะ ปกคลุมประเทศไทยทำให้ท้องฟ้าโปร่ง อากาศหนาวเย็น แล้วก็แห้งแล้งทั่วไปค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ส่วนภาคใต้นะคะ ก็จะมีฝนตกชุกค่ะ โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ เนื่องจากลมมรสุมนี้นะคะนำความชุ่มชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ได้นำเกร็ดความรู้มาฝากเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้นะคะ
ต่อไปนะคะก็จะเชิญพบกับคุณบุญสิตาในข่าว Breaking News นะคะ
พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.
กลับมาพบกับข่าว Breaking News กันอีกแล้วนะคะ เตรียมเสื้อกันฝนและเสื้อกันหนาวกันไว้ให้ดี เนื่องจากในวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนเคลื่อนที่เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศกัมพูชา ทำให้ประเทศไทยในตอนบนมีมีฝนตกเกิดขึ้นกับมีอากาศเย็น ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาว ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนตกอย่างต่อเนื่องค่ะ ต่อไปพบกับคุณสุปวีค่ะ
ค่ะคุณบุสิตาคะดิฉันสุปวีพรหมจันทร์นะคะ รายงานจากภาคเหนือของประเทศไทยนะคะณจังหวัดเชียงรายค่ะ ตอนนี้นะคะเชียงรายมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดผ่านนะคะทำให้มีอากาศที่หนาวเย็นค่ะ ค่ะเราจะมาสัมภาษณ์คนที่อยู่ในพื้นที่กันนะคะ ว่าได้รับผลกระทบอะไรบ้างนะคะ ค่ะชื่ออะไรคะ
เอ่อฮะ
ชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อบิ๊กครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณบิ๊กนะคะ เป็นคนในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะคะ คุณบิ๊กได้รับผลกระทบอะไรเกี่ยวกับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พาดผ่านจังหวัดเชียงรายในตอนนี้บ้างคะ
เอ่ออันนี้ผมได้ออกทีวีอะครับ
ค่ะ คุณบิ๊กกำลังออกทีวีอยู่นะคะตอนนี้
อ๋อใช่เหรอครับ
ค่ะใช่ค่ะคุณบิ๊กได้รับผลกระทบอะไรบ้างคะ
แม่แม่ผมออกทีวีนะครับ
ค่ะ นี่นะคะก็เป็นคุณบิ๊กนะคะจังหวัดเชียงรายนะคะ คุณบิ๊กได้รับผลกระทบอะไรกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พาดผ่านบ้างคะ
เอ่อรู้สึกหนาวครับเอ่ออย่าลืมดูแลสุขภาพกันเรื่อยๆครับ
ค่ะ ก็ค่ะอย่างที่คุณบิ๊กบอกนะคะ ตอนนี้นะคะ มีลมหนาวพาดผ่านนะคะ มีอากาศหนาวเย็น ทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ดิฉันสุปวีพรหมจันทร์รายงานจากจังหวัดเชียงรายภาคเหนือของประเทศไทยขอลาไปก่อนค่ะ เชิญค่ะคุณบุจิตาคะ
สุปวีนะคะ มาดูพยากรณ์อากาศในวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนกันค่ะ ภาคเหนือ อากาศเย็นฝนตกเล็กน้อยในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก และกำแพงเพชร ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้า มีฝนตกในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ชัยนาท อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะในบริเวณจังหวัดกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมาก มีฝนตก อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมาก มีฝนฟ้าคะนอง ในบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมาก มีฝนฟ้าคะนองในจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ภาคตะวันออก อากาศเย็นกับมีลมแรง มีฝนอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด ภาคอีสานมีอากาศเย็นกับมีลมแรง มีฝนอยู่ในจังหวัดสกลนคร หนองคาย อุดรธานี ขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิ นครศรีธรรมราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ